วันนี้มา เยี่ยมบ้าน ลุงดาบนะคะ มา ถอนกล้าดำนา แต่แม่ชีไม่ได้มาถอนมาดำนะคะ พาแม่ชีใหญ่มาดู มาเปิดหูเปิดตา น้องอาทิตย์ก็นอนอยู่ในเปล เป็นบ้านที่อยู่ทุ่งนานะคะ บรรยากาศดีมากเลย บ้านที่สร้างอยู่ทุ่งนา เป็นอาณาจักรเลยนะคะ คนที่มีที่ดินอยู่ทุ่งนานี่ เวลาสร้างบ้านนี่บรรยากาศดีมากเลย ทางเข้า ติดคลองชลประทานด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดู ลัดไปตรงนี้ก็จะเป็นทางออกไปทุ่งนา นี่นะคะ เป็นทุ่งนานะคะ ออกสู่ทุ่งนาแล้ว ตอนนี้กำลังถอนกล้า แม่ๆที่มาวัดประจำนะคะ <laughs> กำลังถอนกล้า หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจทางวัดแล้วนะคะ ก็มา ถอนกล้าดำนา แต่ว่าแม่ชีไม่ได้ถอนด้วย ไม่ได้ทำอะไรด้วยนะคะ พอดี พาแม่เข้ามาหาหมอด้วยก็เลยแวะมาดู วิถีของการทำนาของชาวนาแบบสมัยเก่าๆ ทุกวันนี้ภาพแบบนี้ก็หาดูยากแล้วนะคะ ส่วนมากก็จะมีแต่เป็นการไถหว่าน จะไม่มีการถอนแล้วก็ปักดำเหมือนเมื่อก่อน ซึ่งหาดูยากมาก บางที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่ แต่บางที่ก็ไม่มีแล้วก็จะเป็นการไถหว่านจะง่ายกว่า แต่จะถอนกล้าแบบสมัยเก่าๆก็ไม่ค่อยมีแล้ว มาละจักบาทเนี่ยแม่ สามบาท เอามาเยวันติเนี่ย เอาจื้อกันว่าได้ ขนาดไปวัดสูมืออยู่ โอ้ยใส่หัวอีหม่งจื้อกันว่าได้ นี่บักหอยขั้นบ่ ไงผิด ไม่ผิดจื้อได้อยู่ จื้อแม่วันบ่ได้ แม่มน้ำ เห็นพี่น้อยอยู่ แม่สาวอยู่ทางไหนแม่สาวอ่ะ โอ้ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปค่ะ ไปทุกทาง นี่คือกล้า มัดละจักบาทก็มัดละสามบาท ใครมีบ้านอยู่ทุ่งนานี่บรรยากาศดีมากเลย ซึ่งทุ่งนานี้ก็เป็นทุ่งนาในเมืองนะคะ พอดีพาแม่เข้ามาฉีดยา เพราะว่าแม่ต้องฉีดยาอาทิตย์ละครั้งเป็นยาที่เกี่ยวกับเกล็ดเลือดต่ำก็เลยต้องแวะมา มันเป็นทางผ่านอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อยู่ไม่ได้อยู่ไกลวัดมาก ก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศนี้ก็เลยมาเก็บภาพให้ดู แม่ชีไม่ได้สวมชุดขาวนะคะ วันนี้ เป็นชุดทำงานสวนอยู่ที่วัด <laughs> กล้าลบง่ายบ่
ง่ายอยู่ มันขาดมันขาดมันขาด
ตีบัดนี้ตีบึ๊บ <laughs> ตีว่าเป็นข้อกาฮักอีกสิบัด
ขาด
อืม
มองขาดมันก็ขาด
มัดกาใช้ตอกนะคะ เดี๋ยวไปดูแม่สาวหน่อย มีบักหอยบ่ แม่สาวโลกกาเด้อ เอานาไผนามันเลยตัวน่ะ
เรากันแค่มันก็เป็นน้ำหลาย แล้วต้องไว้แต่มันเนี่ย
บ่แล้วเด้มาก่อนซื่อๆย่านบ่ทันหมู่
อยากให้ว่างมาตะกะ ว่ายังไม่ทายข่อยเลย
เอา เป็นหยัง ว่าอยากเข้ากล้องสิ แม่พี่ยังแข็งแรงอยู่ตัวนี่ โอ้คือได้ บอดี้สูทดีแท้ว่า <laughs> ถุงเท้าถุงขานี่ซื้ออยู่ไสคือดีแท้ แต่ไปใส่เฮ็ดสวนแท้ คือเบิ่งกันนะแม่มันสูงส่ำใดมันเป็นกางเกงเลยติ โอ้ยเป็นถุงขา โอ้ดีดีว่าเป็นแต่ใส่เข้าสวนมดแดงก็สิบ่กัดเด้เนาะ มดแดงกัดขาเปียเบิดละ ไปเบิ่งฟัง
ที่มาถูนั่นล่ะว่าอึดออก
นะวันยามนั้น ว่าบ่ทายบ่อย่าลืมสู้นิ้ว ดูพี่หน่อยบ้างพี่หน่อย <laughs> ได้กี่มัดแล้ว
ยังไม่ได้เลย
ได้
พี่หน่อยเป็นคนมัดก้าค่ะ
โอ้ไม่ได้ลกมัดแจ้งเดียว
จ้า
โอ้บรรยากาศ
น้ำไหลอะแม่ชี
บรรยากาศดีขนาด
ฮะ
ให้อยู่ใส่ใส่สุดมาถือกอยู่มือนี่ <laughs> ใส่สุดขาวลงน้ำว่าได้แล้ว นี่อันนี้ชุดทำงานสวนนะคะวันนี้ใส่ชุดทำงานบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมแม่ชีมาอยู่กลางทุ่งนา <laughs> ไม่บางคนอาจจะนึกภาพว่าใส่ชุดขาวๆมาไม่ได้ใส่ชุดขาวนะคะเป็นชุดทำงานสวนวันนี้ สีน้ำตาล
ใส่กล้องนี่แหละพักไข่เอ้ยจะกองก็ด่างได้หลายล่ะ
กองตะดากใส่กล่อง หันหน้าเขากล้องนี่พี่
มัดก้าน ก็เสมอกันดอก แต่ว่าก็พอมัดได้ โอ้ อันครอบก้านนี่นะ เธอคือบ่เอาตังมาสนะ ใส่ผู้แล้วตังบ่ได้เอามานะ เอาตังมา อันแรกก็เอาเก้าอี้ ขาเหียนเหียน มังดำก็ได้ ขันสิสวนลูกขึ้นมาดับนะกับยานอยู่ นี่ค่ะจะจมไปเห็นหยัง มันขาด
ก็ตอนเป็นเด็กน้อยบ้านอยู่ตลาดไหม บ้านอยู่นี่ไหมมองเราเราเราปั๊มน้ำมันอยู่ติดคลองนี่ไหม อยู่หมองร้านซ่อมรถนี่ ตะกี้เช่าบ้านอยู่นี่
ก็ว่าอยู่
ตะกี้มาเล่นน้ำคลองประจำ แม่นแถวนี้มาเบิดละมาหา
ได้มาข่อยขอซอย
ค่ะ
ไว้ว่าอยู่ ข่อยขอซอย บอกว่าเขาซอยแรกซอยแรกเนาะ
แท็กซี่อยู่ตลาดเก้าปีพอนะ
อืม
แต่ซ้ำน้องอ้อมแอมแต่สามขวบจนว่าฮอดปหาจังได้ไปเขาบ้านให้เรา แม่ซี่ลึงตลาดเด้
อืมซอยไหนหูจักเหมือนเจ้
เออเลี้ยนเลี้ยนก็เลี้ยนอยู่ตลาดเลี้ยนอยู่กุดลังแหม ปัดปหาก็ปหกไปเขาบ้านให้เราแต่ว่ามหนึ่งหอดมหกก็กลับมาเรียนนอพ่ออีกคือเก่า
ของไผของมันอยู่ดอกเด้อเนี่ย บ่ได้มักน้ำกันดอก
นี่หลวนแล้วพามาเซาไข่คนละซ้อน พี่น้อยเฮ็ดได้สุงานดีๆว่ะ ปลูกมันก็เก่งอยู่ งานหมู่นี้บ่
บ่เก่ง
บ่ค่อยสู้ปานใดว่า งานกลางแจ้ง
แนวอยู่หันบ่เก่ง
ยามเห็นเขาเจ้ากู้มันปลูกมันนี่โอ้
ค่ะมื้อนี้ยืมก่อนเด้อผู้ใดก็ได้
เงิดเลย เออมื้อนี้บรรยากาศดีอยู่เนาะ
อืม เห็นบ่ป้าไข่
บ่แดด
ยืมก่อนเด้อมื้อนี้
บ่ฮู้จักกันถ้าแม่ป้าค่าย
ยืมไปหยัง ตัดดอก ยังค่ะ ตัดดอกก็ยัง ได้ ยังก็ตัดดอก ยัง น้ำมันหลายว่ะเนาะ จ้างน้องแกนี่มัน
น้ำคลองหรือน้ำฝนพี่นาย
แท้
พี่นายมันเป็นน้ำคลองหรือน้ำฝน
นี่มาหอยได้เด้อเขาได้ยักยังก็จ้ะ
ว่าแต่ว่า
น้ำคลองหรือน้ำฝน
เอา ไม่ยืมขึ้นไปตัดดอก น้ำ
น้ำอ่างห้วยค้อหรือน้ำฝนสันดอก
น้ำฝนบ่เหรอเดี๋ยวไปเมืองหม่องเป้งน้ำจักบาทกัน มันมีบ่ น้ำหลายว่ะนี่สิ
ถ้าบ่แห้งบ่แล้งเนาะแถวนี้แหม เราจะกลับขึ้นไปแล้วนะคะ เก็บผักบุ้ง ได้ผักบุ้งมานิดหน่อย กินกับส้มตำ เออยังว่า คันได้ตำบักหุ่งเก็บผักบุ้งอยู่นี่แซ่บปานหยังแล้ว คันได้ตำบักหุ่งกับผักบุ้งอยู่นี่แซ่บปานหยังแล้ว โอ้นี่เด็กคล้องน้ำแม่พี่น้อยพี่น้อยนี่คล้องน้ำน้อยนี่ คล้องน้ำนี่คล้อง เดี๋ยวจะ เราจะกลับขึ้นไป ข้างบน มีชิงช้า ค่ะต้นไม้คืองาม ลกกาอยู่แม่เงียมหันบ่ได้ลกน้ำมู ไปเบิ่งซื่อๆ <laughs> จ้า
ลกง่ายอยู่น้ำมันไหลมันไปนั่น ที่กระมังนั่นน่ะ
รับไปน้องอาทิตย์น่ะ จ้า